สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะพูดเรื่องของเทคนิคการชม คือการชมเนี่ยมันสร้างกำลังใจเนาะ เวลาชมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จะต้องชมจากใจ หมายถึงว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อย่าชมแบบเสแสร้ง คือการชมแบบเสแสร้งอะหน้ามันออกอะ แล้วคนที่ถูกชมเนี่ยมันก็จะรู้สึก เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องชมจากใจจริงๆ ชมแบบที่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ การชมเป็นการเติมพลังในการทำงาน เราก็ทำให้เกิดการการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้การชมเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูว่าเขาเนี่ยชอบให้ชมต่อหน้า หรือว่าให้ชมลับหลัง บางคนเนี่ยจะเขินเวลาชมลับชมต่อหน้า แล้วก็การชมต่อหน้าเนี่ยมันก็มีข้อที่อาจจะต้องระวังก็คือเรื่องที่อาจจะมีการเขม่นกัน เพราะฉะนั้นวิธีการชมเนี่ยเราต้องต้องดูดู surrounding ด้วย บางคนเนี่ยชอบให้ชมต่อหน้าคนเยอะๆ บางคนชอบให้ชมสองคน เราก็ต้องดูด้วย แล้วก็การชมอ่ะมันจะต้องมี gesture หรือว่าการแสดงท่าทางด้วย อย่างเช่นไปตบไหล่เขาดีมากเลย หรือว่าใช้กริยาหน้าตาเนี่ยที่แสดงความชื่นชมเนี่ยมันก็ต้องไปทั้งหน้าท่าทาง แล้วก็คำพูด แล้วก็น้ำเสียงด้วยนะคะ ทีนี้ชมเนี่ยมันสามารถชมแต่ละคนเป็นบุคคลหรือว่าชมเป็นกลุ่มได้นะคะ การชมเป็นกลุ่มเนี่ยให้ผลดีแล้วก็ให้แรงขับ วิธีการชมวันนี้จะฝากเทคนิคไว้ อันแรกเลยคือชมแบบซื่อๆเนาะ ชมแบบซื่อๆ เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห แบบยอดเยี่ยมมากเลยเนี่ย ทำได้ยังไงเก่งจังอะไรเงี้ย หรือว่าโอ้วันนี้แต่งตัวสวย อันนี้คือแบบชมแบบ ซึ่งๆ ชมแบบตรงๆเนาะ อันที่อันที่สองคือชมวิธีการ โอ้โห คุณคิดได้ยังไง มันมันไม่เคยมีใครคิดได้ขนาดนี้ วิธีการที่คุณเอามาทำที่มันประสบความสำเร็จเนี่ย มันเยี่ยมมากเลยนะ มันเป็นวิธีใหม่ที่แบบว่าเราต้องถ่ายทอดให้คนอื่นๆได้รู้เทคนิคนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะคะ อันนี้คือชมวิธีการ อันนี้สามารถชมทั้งกลุ่มหรือทั้ง project ทีมได้ อันที่สามคือชม before และ after อันชมว่า โอ้โห ก่อนที่คุณจะเข้ามานะ แผนกเนี้ย เอกสารมันวุ่นวายมากเลยอะ มันกองเทนินเพลินพึกเลยอะ แต่ตอนเนี้ยคุณจัดการแบบ โอ้โห มันเป็นระเบียบมากอะ ดูแล้วสบายตา แล้วก็หยิบจับทุกอย่างง่ายไปหมดเลยอะ การค้นหาเอกสารก็ใช้เวลาน้อยลงมากเลย วิธีการที่คุณใช้ โอ้โห มันเปลี่ยนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย อันนี้คือชมก่อนและหลังมันจะเห็นภาพก่อนทำและหลังทำ อันที่สี่คือชม mindset ชม attitude นะคะ อย่างเช่นบอกว่า อุ๊ยการทำงานที่มันมีอุปสรรคมากขนาดนี้คุณและทีมงานของคุณเนี่ยจะต้องมี mindset ที่แข็งแกร่งมากที่มุ่งมั่นที่จะมองเห็นเป้าหมายแล้วก็ไปถึงจุดหมายการที่คุณมี mindset แบบนี้มีความมุ่งมั่นแบบนี้มันทำให้งานชิ้นนี้มันประสบความสำเร็จอันนี้คือชมเรื่องของ mindset เพราะฉะนั้นการชมเนี่ยมีสี่ระดับแล้วทุกระดับเนี่ยระดับที่สอง สาม สี่เนี่ยมันจะเป็นการชมเรื่องของทีมนะคะหรืออาจจะเป็น individual ได้แต่ว่ามันจะทำให้เกิดพลังงานบวกในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนที่ถูกรับคำชมแล้วอย่างที่บอกว่าคนชมเนี่ยก็ต้องชมจากใจนะแล้วก็ต้องมีกริยาท่าทางที่แสดงถึงความจริงใจในการชมแววตาสีหน้าท่าทางในการที่โอบเขาหรือว่าแบบจับมือหรือว่าตบบ่าอะไรพวกนี้มันจะทำให้เขาซาบซึ้งกับการชมมากขึ้นเน้นนะคะว่าการชมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันสร้างกำลังใจสร้างพลังงานบวกในการทำงานแล้วก็ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะฝากไว้วันนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากนะคะฝากกด subscribe ให้ด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ